ผมคนเมืองหนาวอีสานอินดี้ Channel ครับวันนี้ผมพามาดูรถคีบนะครับ ก็จะเป็นของช่างโอนะครับ ช่างโอ เมื่อกี้ผมถ่ายทำไปรอบนึงแล้วมันตัดนะครับ รอบสองนะครับ รอบสอง take สอง นะครับ อาจจะไม่ได้เหมือนเดิมก็เอาเราดูไปก่อน เพราะว่า ผมจะพามาดูแล้วราคาผมจะใส่ไปที่หลังนะครับ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะครับ ที่ทักอยู่ ในช่อง YouTube ว่าแล้วก็โทรมาก็มี ว่ารถคีบเนี่ยมีแบบว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะ เงินผ่อนไหมเงินสดไหมก็มาดู ใต้เม้นท์แล้วก็ราคามันจะใส่ไปที่หลังนะครับ คือราคามันไปใส่ที่หลังเพราะเราแลกกันดีกว่าว่า ถ้าทุกคนไม่ดูก็ไม่ต้องได้ราคากันเลยเนาะดีกว่า <laughs> เอาราคาใส่ที่หลัง แล้วคันนี้เป็นเงินผ่อนก็มีผมพูดเล่นนะครับ เป็นเงินผ่อนก็มี นะครับ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรขอให้ดูไว้ก่อนนะครับนะคนเรา แล้วคันนี้มันมีหลายคันที่เขามาจอด ที่คนเมืองหนาวมารีวิวก็คือ ผมอัพไม่ได้ว่าโทรมาถามทางร้านว่าคันไหน เคยมารีวิวแล้วรอบนึงนะครับ แล้วคันนี้มันผ่อนได้ด้วย อ่ะผมมาดูกันเลย ครับ ส่วนยาง ครับยางเป็นของดีสโตนนะครับเนาะยางใหญ่ครับยางใหญ่ดีสโตน ว้าว ยางใหญ่ดีสโตนนะครับ สวย ก็คันนี้ราคาจะแพงกว่า คันที่ผมรีวิวที่แล้ว ราคา คันที่แล้วแค่40คันนี้เดี๋ยวผมไปขอราคาเขามาแล้วเดี๋ยวมาใส่ไปให้ดูนะครับ เป็นเลขขึ้นเลยโอเคแต่เบอร์โทรนี่ผมจะขอรับเองเลย เพราะว่าผมจะได้อัพได้ว่า ตอนนี้ทางร้านมีรถอะไรบ้าง นะครับ ก็นี่ครับ ก็สภาพมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ออปชั่นของเขา เป็นออปชั่นแบบใหม่ล่าสุดนะครับรถนะ ออปชั่นก็คือตรงล้อตัวนี้เขาก็ทำมาเป็นคาน10ล้อนะครับพูดง่ายคาน10ล้อคานใหญ่เท่าของ10ล้อเลย นี่ ครับก็จะมีคานส่งตัวนี้ ลูกหมากอะไรก็ทำมาหมดแล้วนะครับแต่ปั๊มใหญ่ด้วย ปั๊มใหญ่ด้วย แล้วตัวรองรถคีบตัวนี้ก็ใหญ่ใหญ่เหมือนกัน คุ้มนะครับ ซื้อไป ราคาประมาณนี้นะครับที่ผมจะประกาศไปบอกว่าคุ้มมากเพราะว่ารถไถเนี่ย ถ้าเป็นราคานี้พอเล่นนะครับ เพราะว่าตัว นี่ครับอย่างตัวปั๊มแขนใหญ่เขา ใหญ่มาก ใหญ่แบบว่าตันหนึ่งนี่ยกสบายนะครับ แล้วหูบูชสลัก ที่ว่าเขาใส่ตัวเนี้ย หูคีบอะไรเขาก็ทำมาแบบใหม่ นะครับ ดูมือทีนี้ไปดูมือ นะครับ มือก็ทำมา ก็คือมือเนี่ยก็ทำตัวแกนตัวเนี้ย เหล็กตัวนี้นะครับ เขาทำมาแบบว่าเป็นแกนเหล็ก คือว่าเหล็กอะไรนะ เหล็กเส้นใหญ่นะคือสามารถที่จะเปลี่ยนได้ เวลาเราคีบแล้วมันพังมันเสียเราก็ไปเปลี่ยนเอา แก๊สตัดเปลี่ยนเอาได้นะครับ ซ่อมได้ ก็ออกแบบมาดีมากเลย ตัวสลักตัวนี้ก็ทำให้ตามด้วย นะครับ ล็อกสลัก แจ๋วเลย แขนก็ใหญ่ แจ๋ว ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ยังเป็นปั๊มตัวนี้ก็เขาทำมากับตัวเลย มันจะเป็น power ในตัว นี่ครับตัวนี้ อีกอย่างหนึ่งก็คือของร้านช่างนี้ก็คือเขาเป็นตัวแทนอะไรเขาเลยเอาอะไรหลายๆอย่าง มาทำประกอบใส่รถตัวนี้ให้ดูนะครับ เพราะอย่างตัวเนี้ย เนี่ยเก็บเล็กเก็บน้อยเขาเก็บรายละเอียดหมดเลย ตัวนี้เราวิ่งเข้ารถ มันจะชนจนกระบะรถเราก็มีให้แล้ว นี่ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวไปชนรถพังก็มีให้ นะครับ แต่ว่ามันอาจติดหูตัวนี้หรือเปล่า น่าจะได้ออกก็หูตัวนี้ เพราะว่าหูตัวนี้แหละจะชนก่อนหลุด ขาขึ้นตัวนี้นะครับ ว้าว เบาะ ทำไมมันแพงนะครับ เบาะเขาก็ทำเบาะใหม่เลย คือมันเป็นรถ คล้ายๆว่าตัวเนี้ย เก่าแค่คัดโครงนะครับ โครงรถ ตัวถังรถ แล้วก็มาข้างบนนี่ก็ทำใหม่สร้างใหม่หมดเลย นะครับ แล้วยางก็ยางดีด้วย นะครับ ฝั่งนี้ครับ แล้วตัวล้อนี่เขาทำมาใหม่เลยครับ ปกติเขาเก็บรายละเอียดมากเลยนะครับ ปกติตัวล้อตัวเนี้ย เขาจะไม่มาติดหรอก ไม่มีใครทำให้หรอกคือทางร้านนี่ก็ติดให้เลย ถ้าพูดอีกแบบนึงว่าหูช้าง เสริมหูช้าง เสริมกันตัวความทนของไอ้ตัวนี้ครับกระทะเอ ถือว่าโอ้โหทำมาสวยมากนะครับ ปั๊มใหญ่ครับปั๊มใหญ่ปั๊มใหญ่เหมือนกัน ปั๊มใหญ่เหมือนกัน ว้าว สายน้ำมันนี่ใหญ่เลยเบ้อเลย ท่อนี่เขาเดินเป็นท่อแป๊บเลยนะครับ ตัวนี้เดินท่อแป๊บ สายอ่อนรวมกัน โอ้เก็บรายละเอียดเยอะนะครับเก็บรายละเอียดเยอะ น่าเล่น อ่ะ ตอนนี้ครับ ส่วนถังทราย รถรุ่นนี้ก็น่าจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกเพราะว่า ไอตัวรถเนี่ยครับไอตัวรถนี่ มันหนักอยู่แล้ว เด็กตัวนี้เขาก็ทำมาหนาหนักอยู่แล้ว น่าจะถ่วงให้อยู่ กองนะครับ ส่วนกองตัวนี้เขาทำมาตั้ง2ชั้น ตัวนี้กองน้ำมัน ตัวบนนี้กองแห้ง แล้วก็จะมีกองรองฝุ่นอยู่ข้างบน3ตัวดักเลย ถือว่าผ่านนะครับ เลยถ่ายรอบรถอีกรอบนึงนะครับ ถ่ายข้างบนด้วยนะ ถ่ายรอบรถเลย โอเคนะครับ ครับโอเคนะครับ ก็คือคนเมืองหนาวก็ อยากจะพูดให้ฟังว่าทำไม ถึงรถหน้าเล่นก็คือเขาเก็บรายละเอียดทุกอย่างเลยอย่าง ตีนตัวนี้นะครับตีนช้างที่เขาเรียกเขาเสริมมาหมดแล้ว เราไม่ต้องกลัวว่าไปยกแล้วมันจะหักจะขาดนะครับตัวนี้ คือเขาไม่ใช่ว่าเอาเหล็กมาแล้วมาเจาะใส่หูตรงนี้ เหมือนตอนนั้นนี่เขาเอาเสริมแผ่นเพจออกมาก่อน แล้วเขาถึงมาตีบูทนะครับ ตีบูทแล้วทำสลัก ถือว่าช่างเขาออกแบบได้สุดยอดเลย ก็น่าเล่นครับตัวนี้น่าเล่นก็คือโทรมาเลย จะมีแอดมินรับสายให้นะครับ ทางคนเมืองหนาวพามาดูแล้วราคาขึ้นเลยนะครับโอเค เบอร์โทรก็ขึ้นเลยนะครับ มีวางดาวด้วย ตัวนี้มีวางดาวกันด้วย แล้วก็มีผ่อนอะไรก็ เดี๋ยวลองมาโทรมาคุยกันดู ถ้าใครสนใจจริงๆนะครับผม แล้วรถตัวเนี้ย คือภูมิประเทศบ้านเราจะเป็นคลองจะน้ำมันไม่กลัว มันจะคีบได้หมดเลยนะครับผมไปเจอกันอีกที่หน้าครับผม